สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ว้ายต้องหายใจลึกๆนะครับ กลับมาจากกาญจนบุรีเพิ่งฟื้น 90% วันนี้นะครับ ก็ลุยงานหนักเลย นะก็เป็นงานที่ทำอยู่แล้วนะครับ แต่ก็พักผ่อนได้เต็มที่ ทั้งเท bedding ทั้งร่อนมูล ก็จะไปส่งมูลไส้เดือนนะครับ 20 โลนะที่หมู่บ้านที่ผมอยู่นั่นแหละ นะ ก็ซื้อประจำนะ จากนี้ไปก็จะ แพ็คนะบรรจุไส้เดือนครับผมนี่คือไส้เดือน1 กิโลนะครับ ไส้เดือนชุดนี้อาจจะไม่ตัวใหญ่มากนะครับแต่เป็นอยู่ในวัยหนุ่มสาวนะครับ ก็1 กิโลถ้าวัยขนาดนี้ก็ได้เยอะนะครับท่านผู้ชมครับ เกือบจะ 1,200 ตัวนะถ้าเป็นวัยขนาดนี้นะครับ เยอะเลย ถ้าตัวน้อยๆเอาถ้าตัวใหญ่เต็มที่ท่านก็จะได้อยู่ประมาณ900ถึง 1,000 ตัว แต่ถ้าเป็นผมผมอยากได้รุ่นนี้นะ แต่ถ้าคนขายก็อยากขายรุ่นไหนครับ เขาอยากขายรุ่นใหญ่นะฮะเพราะรุ่นใหญ่มัน ไม่ต้องใช้ไส้เดือนเยอะ แต่ทีนี้รุ่นใหญ่มันไม่มีตอนนี้นะ ประกอบกับอากาศร้อนบ้าง เจ้าของไม่อยู่บ้างอะไรหลายอย่างนะครับ องค์ประกอบหลายอย่าง ก็เลย ได้รุ่นนี้แหละครับ นะจากนั้นก็จะห่อครับผมห่ออย่างเงี้ยในผ้า ขาวบางหรือผ้าตะแงงนะ ห่อแล้วก็มัด ให้แน่นเลย จากนั้นก็ใส่ลงในกล่องนะ แล้วก็แพ็คเรียบร้อย แล้วก็ส่งครับผม ส่งไปสุรินทร์วันนี้ก็พรุ่งนี้ก็ถึงครับ คิดว่าไม่ตายนะ ที่ตำบลตั้งใจอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ คุณพิวรรณสั่งมา เพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจนะครับก็ลองประสานเข้าไปก่อนนะครับก็อย่าเร่งอย่าเร่งอย่ารีบนะครับเร่งรีบรีบไม่ทันจริงๆเร่งรีบก็คงต้องหาเจ้าใหม่แล้วเพราะว่าพรุ่งนี้เที่ยงนี้ก็จะต้องไป มุกดาหารนะ ไปละล้ามุกดาหารจะหน่อย25ก็กลับนะครับ แล้ว28ถึง30ก็ไปนู้นจังหวัดตราดนะน้องๆก็ชวนไป ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ 0818787089 ไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มครับสวัสดีครับ